สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนพร ขาวปลอด รหัสนักศึกษา 67200117 คลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นชุดของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพร ภาควิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงเครื่องกล รหัสวิชา 11126013 วิชา Computer Aided Design วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Tag and Point Tool นะคะเราก็ไปดูการใช้งานของ สองตัวนี้กัน อย่างแรกนะคะ เราต้องเข้ามาที่โปรแกรม SolidWorks ก่อน ไปที่ SolidWorks ก่อน แล้วก็กด เราไปที่ New เพื่อสร้างหน้าใหม่ โอเค จากนั้น
ไปที่ New นะครับแล้วก็นะครับคลิกที่ Part ก็จะเป็นการเปิด part การทำงานของ SolidWorks ขึ้นมานะครับ ให้เอา ส่วนของ การสเก็ตนะครับ ในส่วนของ text นะครับ ตัวนี้นะครับ
เราไปที่ ตัวสเก็ต เราไปที่ของ ตัวนี้
จากคลิกที่ตัว A นะครับ
ตัว A
ในส่วนของ Feature Manager นะครับจะขึ้นฟ้องว่าให้เรา select plane หรือว่า select sketch นะครับในที่นี้อาจจะเลือกในส่วน
แล้วส่วนนี้มันก็ จะให้ขึ้นว่าให้เราเลือกสเก็ตเราก็เลือกเป็น
front plane นะครับ
front plane นะ
ในส่วนของ Feature Manager จะขึ้นในส่วนของ Sketch Text นะครับ แล้วก็
จากนั้น
Curve นะครับ เป็นตรง Curve ตัวนี้นะครับ ก็จะให้เรา
มันจะมี curve
เลือกเส้นทางเส้น Curve ที่จะให้ตัว text
ตรงนี้มีไว้เพื่อเลือกเส้นทางเส้น
ไปตามเส้น curve นั้นนะครับ
curve นะ
text ที่เราจะพิมพ์นะครับในที่นี้อาจารย์ขอพิมพ์
แล้วก็ตรงนี้คือสิ่งที่เราจะพิมพ์
เป็นชื่ออาจารย์กันนะครับ
วันนี้เราจะพิมพ์เป็นชื่อตัวเอง
จะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษเป็นชื่อของอาจารย์ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ
แล้วก็
ในที่นี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ได้นะครับโดยการที่คลิกที่เลือก use นะครับ document font ตัวนี้ครับออกนะครับแล้วก็
แล้วก็
เลือกที่ฟอนต์ตัวนี้นะครับปรับเปลี่ยนฟอนต์นะครับ
เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้
ได้นะครับ โดยการที่คลิกที่เลือก use นะครับ document font ตัวนี้ครับออกนะครับแล้วก็
คลิกที่ use เอาฟอนต์ออก
เลือกที่ฟอนต์ตัวนี้นะครับ
แล้วก็เลือกฟอนต์ ซึ่งมันมีฟอนต์
จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างนะครับในส่วนของ
ให้เราเลือก
ฟอนต์ choose font นะครับขึ้นมานะครับ
จากนั้น
นะครับ ให้เราทำการเลือกนะครับจะเลือกเป็น Times ครับ จะเลือกเป็น Times New Roman แบบนี้นะครับ
เป็น
จากนั้นจะเลือกความสูงก็ให้เราเลือกสไตล์นะครับเป็น
ไท นิว โรมัน
แบบ unit นะครับเป็นความสูงที่เป็นบิตเมตรก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็น point ก็ได้ที่จะเลือกเป็น point นะครับ
แล้วเราก็เลือกเป็น point
จะเลือกไปที่ 20 point
แล้วเราก็เลือกแบบ
แล้วก็ส่วนของ font style ก็จะมีเราเลือกเป็น
20
และแทงกับ regular นะครับ ตัวเอียงตัวหนานะครับตัวหนาละเอียดด้วยนะครับ
ส่วนฟอนต์สไตล์ก็เป็น กดตัวเองตัวหนา
ก็สามารถจะเลือกได้นะครับ
เราก็เลือกได้นะ แล้วเราก็กด
จากคลิก ตัวนี้นะครับจะได้เป็นตัวธรรมดานะครับตัวบาง
แล้วเราก็กดโอเค
โอเคนะครับ จะก็ได้จากชื่อของการที่เป็นในส่วนของ
เราก็ได้ชื่อของเรานะ
จะคลิกหาชื่อเข้ามาแต่ที่เป็นฟอนต์ของทาง นะครับ นอกจากนี้ จะกลับด้านนะครับ กลับด้านแบบนี้
มีกลับด้านด้วยนะ
เห็นไหมครับสามารถกลับด้านได้ครับ หรือจะสามารถเปลี่ยนต้องลากข้อมูลนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวหนานะครับ
เปลี่ยนเป็นตัวหนาก็ได้
ตัวหนาครับตัวบางตัวหนาตัวบางได้หรือเป็นตัวเอียง ครับ
เอียงก็ได้
ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้อาจารย์ก็ คลิกหมายถึงนะครับ
แล้วก็กดเครื่องหมายถูก
ได้มีละ แต่ทีนี้ก็สามารถที่จะลากนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของ point นะครับ เป็นจุดนะครับ mark นะครับ
ลากได้
control meter นะ parameter นะครับ จะสามารถที่จะเป็นตัวบอกตำแหน่งนะครับ ของ
เพื่อบอกตำแหน่ง
ตัวฟอนต์นะครับ
ของฟอนต์ได้
ทีนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับจะลองคลิกไทยดูบ้างครับจะเลือกใหม่นะครับเลือกที่
ต่อไปเป็นลองเป็น
จากนั้นจะพิมพ์ชื่อไทยนะครับที่ของเราของนักศึกษาก็พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ
ชื่อภาษาไทย
ทีนี้มันจะขึ้นเป็นจุดหนึ่งเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟอนต์ที่โชว์ไม่มีฟอนต์ภาษาไทยนะครับเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เลือกที่ Use Document นะครับ เลือกฟอนต์นะครับ
แล้วเราก็ไปที่เลือกฟอนต์
ทีนี้อาจารย์จะเลือกฟอนต์ในส่วนของอาจารย์นะครับ อาจารย์เลือกเป็น AS นักศึกษาก็เลือกในส่วนของไทยตะวันก็ได้นะครับ อาจารย์เลือก JS วาสิกาครับ อาจารย์เลือก point นะครับเป็น
J H ชิ กา
นักศึกษาก็เลือกในส่วนของไทยสบายก็ได้นะครับ JS นักศึกษาก็เลือกในส่วนของไทยสบายก็ได้นะครับ อาจารย์เลือก JS วาสิกานะครับ อาจารย์เลือก point นะครับเป็น
JSY มันไม่มีอ่ะ ทำไม JS อ่ะสมมติ เออเราหาฟอนต์กันก่อนไหมแล้ว มันเป็น เดี๋ยว เราค้างอยู่ตรงการ เลือกฟอนต์ก่อนนะ เดี๋ยว เราต้อง เลือกฟอนต์เพื่อว่าให้มันพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ เดี๋ยว เราลองดู ใช้เป็น J X ทำไมมันไม่มีวะ
นักศึกษาก็เลือกในส่วนของไทยสบายก็ได้นะครับ อาจารย์เลือก JS วาสิกานะครับ อาจารย์เลือก point นะครับเป็น 20 point แล้วกันนะครับ นี้นะครับ 20 point นี้อาจจะใหญ่ไปนะครับอาจารย์ขอปรับฟอนต์ใหม่นะครับก็มาที่ฟอนต์ใหม่นะครับ
สมมติเราเลือกเป็น
อาจารย์เลือกเป็น10 point นะครับ แบบนี้นะครับจากนั้น อาจารย์ก็จะเลื่อนในส่วนของ
พอย
ตัว อาจารย์กดไปถูกนะครับ
ได้ปะ
แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี point ที่จะให้เรา เลื่อน
ที่มันไม่ขึ้น
นะครับ ในส่วนนี้นะครับตัวฟอนต์นะครับ มันจะ ได้ออกมาประมาณนี้ครับ ทีนี้ฟอนต์ถ้าเราอยากจะให้ฟอนต์ปกติฟอนต์มันจะ เป็นอย่างนี้นะครับตัวหนังสือก็จะเป็น
ลอง เปลี่ยนฟอนต์ ไม่ขึ้นด้วย เอายังไงอะทีนี้ ทีนี้ก็ไม่ขึ้น ใช้เป็น เดี๋ยวโอเค ใช้เป็นฟอนต์ ตัวอันนี้เราได้ฟอนต์มัน หาเลย ขึ้นไหมเอา มันไม่ขึ้นนะ มาแล้ว
จะมี point ที่จะให้เรา เลื่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับตัวฟอนต์นะครับ มันจะ ได้ออกมาประมาณนี้ครับ ทีนี้ฟอนต์ถ้าเราอยากจะให้ฟอนต์ปกติฟอนต์มันจะ เป็นอย่างนี้นะครับตัวหนังสือก็จะเป็นแนวตรงแต่ถ้าเราจะเล่น art ของตัวหนังสือนะครับให้เรา ใช้ tool นะครับ โดยที่เราต้องสร้างเส้นก่อนนะในที่นี้อาจารย์ก็จะสร้างเส้น curve นะครับอาจารย์ขอเลื่อน ขึ้นมาข้างบนนะโดยคลิกเมาส์ที่จุดนี้ที่จุดนะกด คลิกซ้ายค้างนะครับแล้วก็เลื่อน
เราก็เลื่อนตำแหน่ง
นะ
ขึ้นมาข้างบนหน่อย
คลิกซ้ายค้างนะครับแล้วก็เลื่อน นะครับ
มันก็เลื่อนลง
ก็สามารถที่จะเป็นการระบุตำแหน่งได้นะครับในที่นี้อาจารย์ก็จะระบุตำแหน่งตัวนี้นะครับจะใช้ Smart Dimension นะครับ จาก Origin นะครับมาจนถึงจุดนี้ครับ
ระบุตำแหน่ง
อาจารย์ให้ห่าง10นะครับ
ตรงนี้
อย่างเงี้ยครับแล้วก็จาก Origin ไปถึงจุดนี้ในแนวแกน Y นะครับอาจารย์ให้ห่างนะครับ อาจารย์ให้ห่าง10นะครับ อย่างเงี้ยครับแล้วก็จาก Origin ไปถึงจุดนี้ในแนวแกน Y นะครับอาจารย์ให้ห่างเท่ากับ 20นี้นะครับ
เดี๋ยวเรา กด อันนี้ตำแหน่งใหม่ก่อน ได้ระบุตำแหน่ง เรากดที่ตัวนี้ ตัวนี้ ตรงนี้เป็น 10เป็นแนวแกนนี้ กับแกนนี้ โอ้โห ลากออกมา อันเนี้ยคือ10อ่ะตรงนี้เป็น 20
ในส่วนตัวด้านบนนะครับอาจารย์จะใช้วิธีการคลิกโดยใช้ตัว ลายนะครับอาจารย์ใช้เป็น spline line นะครับ
เราใช้ spline line
อาจารย์คลิกที่ spline line นะครับอาจารย์เลือกที่จุด origin นะครับอาจารย์ให้นักศึกษาดูนะครับว่ามันสามารถ ไปตามเส้น curve ได้นะครับ แบบนี้อาจารย์ก็วาดตัวเส้น spline line ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นอาจารย์ก็ กำหนดความยาวนิดหนึ่งนะครับคลิก Smart Dimension นะครับคลิกที่ตัวจุดท้ายนะ
แล้วเราก็ กำหนดความยาว Smart Dimension ตัวนี้กับ ตัวนี้
ครับ อาจารย์เลื่อนลงมาด้านล่างครับขึ้นบนเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ
ตรงนี้
ที่แต่100
100
แต่ความยาวแบบนี้นะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับ ในส่วนของ เมาส์นะครับก็ยังคงค้างอยู่ใน Smart Dimension นะครับอาจารย์กด ESC แป้นคีย์บอร์ดครับ เพื่อที่จะออกจากคำสั่งนะครับ ในที่นี้อาจารย์ก็สามารถคลิกที่จุดนี้ค้างครับ เลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้ตำแหน่ง
เราก็เลื่อน
นะครับคลิกที่ point ตัวนี้ครับเลื่อน
จุดตรงนี้ได้
เลื่อนตำแหน่งได้นะครับโอเคตามที่ต้องการนะครับโอเคอาจารย์เริ่มประมาณนี้แล้วกัน นะอาจารย์อยากจะเปลี่ยนเส้นนะครับ โดยการคลิกเส้นนี้ให้เป็น คลิกเลือกที่เส้นนะเป็นขึ้นสีฟ้านี้ทางด้าน Feature Manager นะครับก็จะขึ้นในส่วนของ Highlight ขึ้นมา ให้เข้ามาตรง Option นะครับ เลือก For
แล้วก็
Construction นะครับก็คือให้เป็นเส้น
เลือกตัวนี้
For Construction คือเส้นเส้นผ่านนี้นะครับ
มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ให้นะคะ
การตัวนี้ครับเส้น center line นะครับ จากนั้นคลิกเข้ามาถูกนะครับ
จากนั้นก็คลิกเครื่องหมายถูก
จะได้มาเป็นเส้นนี้ นะครับ
มันก็จะเป็นเส้นนี้
ทีนี้อาจารย์อยากจะให้ตัวเทคตัวนี้นะครับ
ออกมา
ที่เป็นภาษาอังกฤษของอาจารย์เนี้ย
ตอนนี้
ให้มัน เคลื่อนไหวตามไปตามแนวเส้น
เราอยากให้
โค้งนะครับ
ตัวเนี้ย
อาจารย์อาจารย์ก็จะไป edit ในสองเทคนิคการเลือกเทคนะครับแต่มาคลิกนะครับ
เคลื่อนไหวตามเส้นโค้ง แล้วก็
ที่ตัวเทคนี้
ดับเบิลคลิก
นะในส่วนของ
แล้วเราก็
ตัว sketch text ก็จะขึ้นมานะครับนี่นะครับ ที่มีชื่อภาษาอังกฤษของอาจารย์
sketch text ก็จะขึ้นมา
curve ตรงนี้นะครับ
จากนั้น
curve ตรงนี้นะครับนะคลิกที่ช่องสีเขียวที่นะครับแล้วก็มาเลือกที่ตัวเส้น
curve แล้วก็มาเลือกที่ตัวเส้น
ตัวนี้นะครับ นะตัวนี้นะครับตัวเส้น
คลิกที่ curve แล้วก็มา
text ตัวนี้ก็จะมาตาม
คลิกที่ตัวเส้น
เส้นแนวนะครับ
มันก็จะมาตามเส้นแนว
ที่ขึ้นเลยนะครับ ก็จะสามารถปรับนะชิดซ้ายนะครับ ตรงกลางชิดขวา
ปรับได้
หรือให้ยืดเต็มแบบนี้นะครับ ให้ยืดเต็มแบบนี้
ยืดเต็มก็ ได้
ในที่นี้อาจารย์ขอให้เป็น
ขออยู่
ตรงกลางนะครับ ตรงกลางแล้วกัน
ขอตรงกลางแล้วกัน
นะครับนอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะปรับนะครับความสูง สูง100%นะครับอาจารย์ก็จะไปอีฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับอาจารย์ดูครับ แบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งอยู่บน นี้มันก็จะมี นะ เรามองอะไรจบตรงนี้ก็ได้นะครับ
มันก็เป็นฟังก์ชันต่างๆกลับหัว
เผื่อใครจะไปทำเป็นลักษณะของภาพสีนะครับ
กลับด้านมันก็ทำได้
ก็สามารถที่จะปรับตัวหนังสือนี้ได้ นะครับอยู่นะครับแบบนี้นะ ตัวเส้นทับกันในป่าท่านอาจารย์จะใช้หลักการยืดต่อ
จากนั้น
ยืดนะครับ ทีนี้อาจารย์จะทำการ extrude นะครับให้เป็น solid path นะครับ ให้เข้าไปที่ในส่วนของ feature นะครับ
เราไปที่ Feature
เลือกในส่วนของ extrude นะครับ
แล้วก็ไปที่
ตัวสักครู่นะครับ
Extrude เอ้ย กดผิดเฉย
ก็จะทำการ extrude
โอเคเอาใหม่
ขึ้นมาเป็น solid แบบนี้นี่ความสูงอาจารย์เอา
เป็น Feature แล้วก็ไปที่ Extrude
ก็จะทำการ extrude
มันจะได้แบบนี้
ขึ้นมาเป็น solid แบบนี้นี่ความสูงอาจารย์เอา
ความสูงเราเปลี่ยนเป็นสัก5เราได้ความสูงออกมาแล้ว เปลี่ยนเป็น2ก็ได้ แบบนี้ เราจะได้ประมาณนี้
แบบนี้ จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกนะครับ
จากนั้นก็คลิกเครื่องหมายถูก ป๊าบ
はじめまして。
ก็จะได้เป็น
私のことは。
แบบนี้ จากนั้น
ออกมานะครับการหมายชูเอาไปใช้เรื่องของการกัดนะครับในการกัดตัวอักษรเราสามารถใช้รูปแบบการเขียนตัวอักษรแบบนี้ต่อได้นะครับ
สามารถเอาไปใช้เป็นการออกแบบตัวอักษร
โอเคนะครับในส่วนของตัว text นะครับ
แบบนี้ โอเค
นี้นะครับนะ
ก็
ส่วนของ point นะครับ point นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นของแท็ก
การไปนะครับ no save นะครับ
ต่อไป
จากนั้นให้สร้าง
ไปที่ new
นะครับก็เป็นก็ได้ครับแต่เป็นส่วนของการ
ก็เริ่ม
ให้ที่ผ่านแล้วก็ในการใช้งาน point นะครับ
ต่อไปคือการใช้งาน
point นะครับ
point
ทำหน้าที่ในส่วนของการเขียนจุดนะที่เราต้องการ
point เนี่ยคือการกำหนดจุด
นะครับ ตัวอย่างเช่นการกำหนดจุดนะครับจาก point นะครับ
แล้วก็เลือก
เราจะเลือกในส่วนของ
ฟอนต์
front plane นะครับ front plane แบบนี้
จากนั้น
สเก็ตบน front plane นะครับอาจารย์กำหนด point นะครับอาจารย์ก็ point ไปแล้วนะครับอาจารย์ก็คลิกวาง point ได้เลยนะครับใน point ที่เป็นไปตามที่อาจารย์เป็นแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะบอกขนาดระบุตำแหน่งของ point นะครับระยะ x นะครับ30นะครับเราสามารถที่จะบอกขนาดนะครับโดยใช้
เราบอกขนาด
ระบุตำแหน่งของ
ในการ
point นะครับ
คลิก
ระยะ x นะครับ
อย่างนี้ ก็ลากมา
30นะครับ
นี้
ระยะ y 30ระยะเท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะระบุตำแหน่ง
30
point ได้ครับ
เราสามารถระบุ
ก็คือการ ระบุตำแหน่ง
ตำแหน่งของ point ได้
พอระบุ point เสร็จ point ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับโอเคนะครับ
50 แบบนี้
point ก็สามารถจะขึ้นมา
ถ้าเราระบุเสร็จมันจะเป็นสีดำนี้แล้วเราสามารถ
แต่ทีนี้อาจารย์ ต่อ การใช้นะครับ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้
ถ้าสมมติว่าอาจารย์จะทำการลากเส้นผ่านตามตำแหน่งที่อาจารย์ได้ระบุ
ต่อไปเราก็จะลากเส้นผ่านตำแหน่งที่เรา
เป็น point ไปแล้ว อาจารย์ก็สามารถจะใช้ของ
ลากจุดไปแล้ว
ตัวลายนะครับ
เราก็ใช้ลาย
ลาย
เอ้ย เราจะใช้ spline line
แล้วตาม point ตาม point
เราใช้ spline line ลาก
นะครับ
ตาม point
แต่เป็นคนที่ใกล้เคียง
แบบนี้
ก็สามารถที่จะสร้างส่วนของ
แล้วก็
เขียน point ตาม curve ได้
ทำไม เราใช้ spline line
แต่อันนี้ก็เป็นลักษณะ
เมื่อกี้ ลากข้ามไปเส้น
point ใช้
ลากข้ามไปจุดนี้
โอเคนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอ เป็น
แล้วก็กด ESC ออก
และ Point Tool นะครับ
มันก็จะได้เส้น ตาม จุดที่เรา ปักไว้อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นการใช้ Text and Point ก็ขอขอบคุณค่ะ